ครับพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทางช่องปะป๋าอาหมวย หลังจากบ่ได้ พบพ้อกัน ตั้งแต่ วันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วบ่ครับ เนื่องจากว่าโอ้ฝนก็ตกต่อเนื่องเป็นเวลา หลายมื้อครับช่วงที่ผ่านมา มื้อนี้ก็วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สิบเก้าเนาะมื้อนี้เนาะ วันเสาร์ที่สิบเก้าสิงหาเวลาก็ประมาณหกโมง หกโมงสี่สิบ กว่านาทีครับพี่น้อง ที่ บ้านปะเก้าอำเภอหนองหานอุดรธานีของเราครับ มื้อนี้ก็ทั้งทั้งนั้นทั้งทิศตะวันออกครับของบ้านก็ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ฝนบ่ตก อากาศก็ เริ่มแห้งดีจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตการสร้างบ้าน ของเรา อีกมื้อหนึ่งครับ ว่าคืบหน้าไปฮอดไสน้อครับบ้านหลังนี้ครับนี่ ก็คืบหน้าไปหลายเลยครับพี่น้องบ้านหลังนี้ก็เริ่มก่อสร้างมา ยกเสาเนาะยกเสาเอกเสาโทตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเมษา จนมาฮอดมื้อนี้ก็ย่างเดือนที่สี่แล้วครับพี่น้องย่างเดือนที่สี่แล้ว ใช้เวลา นานพอสมควรแต่ว่าช่างก็บ่ได้มาเฮ็ดทุกมื้อดอกครับ บาง เดือนที่แล้วก็ฝนตก ยาวก็หยุด ไป ประมาณครึ่งเดือนพู้นล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีครับ การสร้างบ้านของเราก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง กำลังเริ่มเริ่มเริ่มสาบแล้วครับพี่น้องเริ่มเริ่มสาบละ เริ่มสาบ แล้วก็เริ่มจับเสี้ยมครับจับเสี้ยมเสานี่ครับ เสาอันนี้เป็นเสาโซ่ทั้งด้านหน้าครับ จากเสาขนาดหน้าแปดก็ ใหญ่ขึ้นมา เบิ่งก็รู้สึกว่าจะ ให้ความรู้สึก มั่นคงแข็งแรงขึ้นมาอีก ครับ อันนี้ก็เมื่อวานก็มีต้นดูน้อยอยู่นี่สองต้นครับได้ร่มดีอยู่บังแดดยามมื้อเช้า แต่ว่ามันอยาก บัง ภูมิทัศน์ของบ้านจักหน่อยมันใกล้จักหน่อยครับก็เลยตัดออกเมื่อวานครับ ตรง ใต้เฌอร่าเนี่ยครับก็ให้ช่าง ก่ออิฐเพิ่ม ประมาณ สองก้อนครับประมาณสองก้อน อันนี้ก็ เพื่อ ป้องกันน้ำครับน้ำที่จะ เอ่อ น้ำฝนตกลงมาอาจจะสาดเข้าไปย้อนเข้าไปถูกฝ้า เพดานที่อยู่ทางในครับ ทีละเล็กทีละน้อยก็เลยตัดปัญหาไปเลยครับอันนี้เนี่ยก็คือน้ำจะบ่สามารถย้อนเข้าไปหา ไอ้ฝ้า ฝ้าเพดานได้เลยครับพี่น้องอันนี้ ทางด้านข้างก็เฮ็ดคือกันครับทางด้านข้าง แล้วก็ทางนี้ก็ก่อก่อ ก่อฉาบเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่ จะได้ขึ้นฝ้า ฝ้านอก ฝ้านอก ฝ้านอกเสร็จแล้วก็ ทางโซนนี้ก็โซนครัวน่าจะได้เริ่มขึ้นโครงมื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยครับพี่น้องคิดว่าอันนี้โซนครัวเราก็ได้ ก็ แนวว่า ผมเฮ็ดบ้านก็บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งปานใดครับบอกช่างเออ อยากหยุดก็หยุดนะครับอยากหยุดก็หยุดบ่มีปัญหาเพราะว่าผมบ่ฟ้าว เพราะว่า ก็มีเรือนอยู่อยู่ครับนะครับหลังที่อยู่ปัจจุบันก็ได้ ก็มีเรือนอยู่อยู่ ก็เลยบ่ได้ เอ่อเร่งรีบปานใดครับเฮ็ด ไปแบบ สบายสบายฟ้าวหลายก็อาจจะบ่มีคุณภาพครับ ก็ อันนี้ก็เป็น นี่ครับอัน เอ่อใต้อันนี้มีเป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนบ้านครับอันนี้ก็สั่ง ทีมโครงสร้างเขาก็ได้มารื้อไม้แบบออกแล้วครับก็เป็นพื้นปูนจั่งซี้ครับ อันนี้ก็เทพื้นปูนพร้อมเพื่อให้ มีความสะอาดครับมีความสะอาดน้ำบ่ ขังบ่เฉอะแฉะยามหน้าฝนครับแล้วก็เก็บข้าวเก็บของได้จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ประโยชน์ใช้สอย บริเวณรอบบ้านมันก็ยัง สกปรกรกรุงรังอยู่ครับพี่น้อง ก็ บ้านก็บ่ทันแล้วครับก็ค่อยเฮ็ดไปจักเล็กจักน้อยก็ตัดหญ้า พอให้เป็นตาเบิ่งจักหน่อยครับ แต่ว่าคันบ้านแล้วนี่ครับ บ้านแล้วเราก็ต้อง ทำความสะอาดปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้มัน สะอาดสวยงามขึ้นอยู่กับงบประมาณครับอาจจะ เท พื้นซีเมนต์ครับแถวๆนี้พื้นซีเมนต์ ยามมีเงินก็ค่อยเฮ็ดเพิ่มเติมได้ครับพี่น้อง ความงามของบ้านนี่มันมาจากหลายอย่างครับบ่แม่น แต่บ้านงามครับเรื่องบริเวณรอบรอบบ้านความสะอาดสะอ้านก็เป็นปัจจัยความสวยงามคือกันครับ ทางพู้นครับพี่น้องแม่น เอ่อสระน้ำปีนี้น้ำขึ้น เอ่อเต็มจนล้นครับ จนล้น เข้าตะฝั่งครับ ทางด้านหลังก็ผมก็บ่ทันได้ย่างไปครับ มัน เท้าเป็นแผลครับบ่ทันได้ย่างไป ทางหลังมันจะมี มีร่องครับ มีร่องแล้วก็มีรูระบายน้ำออกไปลอดคูสระออกไปลอดถนนออกไปพู้นครับ มันก็บ่จะ ล้นมากเกินไปครับ มีช่องระบายอยู่ครับ อันนี้ โอ้ หน่อไม้ก็เกิดแล้วครับ นี่กอนี่เกิดแล้วครับนี่พี่น้อง อ่า หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ ตุปุติปิอยู่พุ่นนะ หน่อไม้บ่อึดกินดอกครับ โอ้ โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ สิได้เอาไปฝากอยู่ดอกเด้อ ปลายุดเด้อ สิไปฝากอยู่ดอกพุ่นนะ หน่อไม้นะ ตุปูติปิอยู่ โอ้ บ่ บ่อึดกินครับ กอนี่ก็ไอ้ กินหลายรอบแล้วครับนี่ กอน้อยนี่ กอน้อยกินหลายรอบละ อืม บ่อึดกินดอกครับ ส่ำหน่อไม้บ่ได้ซื้อ อ่า ทางด้านหลังครับ อ่า สั่ง สั่งไฟ สั่งไฟฟ้าครับ ก็เข้ามาเดินระบบ เดิน ระบบไป ท่อไฟแบบฝังครับนี่ แบบฝัง เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นหลังจากงานสาบยังเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยจะเป็นการติด สวิตช์ติดหลอดครับ อันนี้ก็ ระบบไฟฟ้าของเราครับ เดินสาย เมนจาก ถนนเข้ามา ทางด้านหลังบ้านของเราครับ โอ้ อากาศก็เริ่มไข้จักหน่อยครับ อากาศก็เริ่มดีจักหน่อย ฝน เริ่ม ลดลงละ ไข้ ไข้อยู่ อันนี้เสาโซ่เรานี่ก็ ก็สิ จับเสียมสาบ ทาสี อาจจะ ตกแต่งด้วยงานเชื้อราครับ ที่แรกว่าจะ ใส่ กระเบื้อง กระเบื้องนี่ก็ หา ติดไปแล้วอาจจะรู้สึก เบื่อบ่ชอบนี่มันก็เปลี่ยนยากสั่งว่า งานกระเบื้อง ก็เลยว่าเอาลองเปลี่ยน เป็นงานเชื้อราเบิ่ง เปลี่ยนแปลงได้ ผ่านไปห้าปีสิบปีบ่มักสั่งว่าแกะออกติดใหม่ เออ เอาจั่งซั้นก็ ดีคือกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ถนนครับ ถนนภายในบ้านเจ้าของครับอันนี้ถนน ถนนอันนี้รั้วเพื่อนบ้าน ฝั่งนี้เป็นเพื่อนบ้าน อันนี้ถนนแล่นออกไป อ่า ถนนภายในหมู่บ้านครับ นี่ก็ป่ายูคานี่ก็วันอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็ให้ตายายหมวยคำเจริญมาตัดเอาครับ ที่แรกว่าสิตัดเองแหละ เท้าเป็นแผลบ่สะดวกเฮ็ดงานครับ ก็เลยให้ตากับยายอาหมวยมาตัดไปขายครับ เวิ้งนี่นะครับนี่บ่ใหญ่ปานใดดอก ได้ สองจุดแปด ตันครับ ตอนนี้ก็ยูคาก็ขึ้น คันช่วงอั่นคนยากเฮ็ดบ่ได้นี่ขึ้นตันละพันครับ ได้เงินก็สองพันแปดครับ มื้อนี้ก็สิให้มาตัดเอาอีกส่วนที่เหลืออยู่ ได้หลายเติบอยู่ครับ ไม้ยูคาอยู่นี่ พื้นที่หน่อยได้เกือบสามตัน มันไม้ยาวครับพี่น้อง อืม หลังนั้นก็มันโมเดิร์นน้อย เฮ็ดให้ลูกชายอยู่ ลูกชายกกอยู่ อันนี้พ่อแม่อยู่หลังห่างๆนี่แล้วครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออัปเดตการสร้างบ้านไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เอานั่นกาแฟมาพอดีครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย ห่วย คือส่งกาแฟขึ้นหน้าบูดแท้กาแฟมันสิแซ่บบ่เนาะ <laughs> หน้าบ่ทันล้างติ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ